คือตอนที่อ่านน่ะจะเป็นแบบยอมให้เขาจากไป ทั้งน้ำตายิ้มส่งอะไรเป็นลักษณะเนี้ยนะคะก็แต่ในขณะที่อ้อมกับกวงอ่ะจะมองว่ายิ้มทั้งน้ำตามันจะเป็นเรื่องที่เห็นคนอื่น มีความสุข ถึงเป็นความสุขที่แบบเกือบจะไม่ได้มีป่ะแล้วเราจะรู้สึก เฮ้ย happy ไปกับเขาด้วยว่าเขามาถึงจุดนี้ถึงแม้จะต้องฝ่าฟันอะไรมาอย่างนี้ป่ะเพราะเวลาดูเกาหลีอย่างเงี้ยหรือดู หนังที่เป็นชีวิตหน่อยป่ะเวลาตัวละครที่แบบผ่านเรื่องแย่ๆมาคุณผู้ฟัง
อา
แล้วแบบ โอ๊ยเขาถูกดูแลมีใครสักคนดูแลจิตใจเขาอะหรือดูแลร่างกายเขาอะแล้วมันทำให้แบบใจเขาฟื้นฮึบขึ้นมาแล้วมีความหวังอะ น้ำตาเราก็จะลื้นไงหรือเราอินไปวะพี่กวง
เป็นไปได้
หรือมันเป็น trigger ของเราล่าสุดดูด็อกเตอร์โรแมนติกอะค่ะ ยังอ้อมยังไม่ได้ดู3นะ อ้อมแค่2อยู่อะแต่แบบกลับไปดู1อย่างเงี้ยจะแบบมีหลายอันที่แบบโถโถโถเอาใจช่วยนะอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราดูตอนที่เราไม่สบายด้วย เราก็เลยรู้สึกอ่อนไหวเพราะเมื่อวานคุณกวงได้ทิ้งประโยคเอาไว้ให้ดิฉันประโยคนึงเวลาไม่สบาย
อ่อนไหวอย่างเงี้ยเหรอ
คุณต้องอะไรนะ
ต้องการคนออดอ้อนเอาใจ
ขี้เกียจ แทนที่จะพบแพทย์กินยากินอาหารกินซุปไม่ต้องการคนมาออดอ้อนเอาใจแต่ถ้าคนที่มันไม่ใช่
ไม่ อืม
มันมายังไงก็รำคาญ <laughs> คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดปะ
ถูกครับ
ใช่ปะ คนไม่ใช่อ่ะทำอะไรก็ผิดต่อให้ถือ10ห่อโจ๊กมาหรือ800ดอกไม้ เอามาทำไมอ่ะ
อืม
เหม็น ซื้อมาทำไมไม่ได้จะกินใช่ปะแต่ถ้าคนมันใช่นะถืออะไรมามันก็ใช่
ถูก
ถูกต้องนะคะแล้วเรื่องถ้ามันจะใช่กับคุณผู้ฟังมาอีกเรื่องหนึ่งที่ใช่เพราะว่าเราเคยจัดใหญ่กันอยู่เสมอสำหรับ Union Pan นะคะจัดงานที่ใหญ่ที่สุดแห่งปีกับ The Biggest Fair 2023 งานที่รวมเอา5งานใหญ่ใหญ่ปะละ5งานใหญ่เอาไว้ในพื้นที่เดียวกันนะคะบอกกันได้เลยว่ามางานเดียวได้ของติดไม้ติดมือกลับไปหลากหลายแน่นอนเพราะ5งานใหญ่ที่ว่าคุณลองฟังดูนะคะอันที่1 Furniture Biggest Fair ครั้งที่41งานใหญ่ที่รวมผู้ผลิตผู้จำหน่ายรายใหญ่ตั้งแต่บ้านสำเร็จรูปฮะ ใหญ่จริงไปจนถึงเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านพร้อมโปรโมชั่นส่วนลดสูงสุดถึง 70% 2. งาน Power Buy นำเครื่องใช้ไฟฟ้ามากกว่า 20 แบรนด์ชั้นนำมาจัดโปรโมชั่นพิเศษพร้อมผ่อน 0% ทั้งงานและรับเครดิตเงินคืนสูงสุดที่ 45,000 บาทไม่น่าเพิ่งซื้อตู้เย็นไปเลยงาน Wedding Biggest Fair ที่รวมธุรกิจแต่งงานเพื่อตอบโจทย์คู่รักให้ได้เลือกใช้บริการแบบ One Stop Service พร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะคะ 4. งาน BMB Home มหกรรมสินค้าเพื่อบ้านและของตกแต่งบ้านรวมอุปกรณ์ตกแต่งบ้านทันสมัยเครื่องครัวและเครื่องแก้วพร้อมส่วนลดสูงสุด 70% เยอะนะ ยังไม่จบอีกอะพี่กวงคุณผู้ฟัง นี่เขาใหญ่จริงๆนะ งานที่ 5 งานตลาดน้ำตำนานอร่อย รวมร้านอาหารชั้นนำจากตลาดชื่อดังทั้ง 4 ภาคมาไว้ในงานเดียว ตาเหลือกตรงงานที่
ตาเหลือกเลยใช่
5 กวงงานตาเหลือกงานที่ 5 อ้อมตาเหลือกตรงงานที่ 2 กับงานที่ 4 ทั้งหมดที่พูดค่ะคุณผู้ฟังงานใหญ่ที่ขนทุกสินค้าทุกโปรโมชั่นมาขนาดนี้อย่าได้พลาดไปเลือกซื้อแล้วก็เลือกช็อปกันที่ Impact เมืองทองธานีอาคาร 6-8 นะคะ วันที่ 6 ก็คือวันไหนอะพี่กวงวันที่ 6 วันเสาร์นี้นะเริ่มถึง
วันเสาร์ครับอือฮึ
14 พฤษภานี้นะคะ กล้าพูดเลยว่าแม่ฉันไม่พลาด